อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูเจ้าศักดิ์พัฒนา พลาดท่าแล้ว โอ้ถือว่า หนักเหมือนกันนะเนี่ย มันยุบไปทีเดียวเลยพรึบเลยอะ โอ้ ข้าวเต็มอุ้มนะ โอ้ เจอดินสมองเข้าไป น่าจะเป็นนาลอกนะครับดู นาลอก ติดเมื่อไรนี่ ติดเมื่อไหร่ เมื่อคืน <laughs> บอกว่าติดตั้งแต่เมื่อคืนนะโอ้โหดูน่าจะมองไม่เห็นนะ น่าจะมองลายไม่ออกเพราะว่ามันมืดนะครับ โอ้โห ถือว่าหนักเอาเรื่องนะเนี่ย ข้าว เกือบเต็มอ่ะ อุ้มน่าจะ2 ตันกว่าแล้วเนี่ย ข้าวน่าเกือบ2 ตันแล้วมั้ง มันหนักข้าวด้วยเลย ที่จริงดินสภาพนี้มันต้องเอาข้าวออกก่อน โอ้ ถือว่า เอาเรื่อง เดี๋ยวเราทำการกู้นะครับ ด้วย โคเปโค HK 104ป่ะ ไม่แน่ใจนู่นไกลๆ เดี๋ยวเป็นนาลอกนะครับ แต่ยังมีที่จุดยืนอยู่น่าจะ ไม่ยากเท่าไหร่ เอาใจช่วยนะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันขึ้นหรือไม่ขึ้น กับ ศักดิ์พัฒนา อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอตัวช่วยมาก่อน เดี๋ยวดูด้านหน้าถ้าไม่ติดตรงเนี้ย ผมว่าข้างหน้ามันก็ติดเหมือนเดิมแหละดู สภาพนาที่มันเป็นเวิ้งอย่างนั้น อันตรายนะครับ สภาพนาแบบนี้ นี่ตัวคายคอเขา ที่จริงน่าจะมีติดให้ทุกรุ่นนะ ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีหรอก ก็บอกว่ารถที่ติดตัวคายคอมันจะเกี่ยวไม่คล่องนะ ไม่รู้จริงไหม แต่คันนี้จะมีตัวคายคอด้วย อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ได้ชมกันแน่ ขึ้นหรือไม่ขึ้น น่าจะหนักเอาเรื่องนะ เพราะว่ามันมิดแท็กไปเลยอะ ตามต่อคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ